Baby shark จืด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  Baby shark จืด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  Baby shark จืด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  Baby shark แฮ่
ฮะ เธอทำอะไรอ่ะ
แฮ่ มา ก็ร้องเพลง Baby Shark ไง
เพลงอะไร Baby Shark
ก็เพลงปลาฉลามไงไม่รู้จักเหรอ
ฮะ พาฉลาม
ปลาฉลามไม่ใช่ปลาฉลาม
อ๋อเหรอเอ้
ใช่
ย Baby Shark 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 จืดตืดตืด Baby Shark จืดจืดตืดตืด
เอ้ย
Baby Shark จืดจืดตืดตืด Baby Shark ฮ่าฮ่าวันนี้พวกเราสอง
มามีชาจืดจืดจืด
แฟนหรือว่าสองเรียกว่าอะไร แบบว่าสองหนุ่มสาวนะครับจะพาทุกคนไปเล่น map หาปุ่มอีกแล้ว เล่นแต่หาปุ่มบอกเลยว่า map นี้แม่งโคตรยาก เพราะว่าไปอ่านมาบอกว่า map โคตรยากอ่ะมันยาก มันจะยากขนาดไหนเชียว
คอมเมนต์เนี่ย
ฮะมันจะยากขนาดไหนเธอ
คอมเมนต์มันต้องยากแบบอภิมหายากเอ๊ะหรือเปล่า
เขาว่าสลับเขาอ่ะมันไม่ยากหรอกเพราะว่าเขาอ่ะโคตรเก่ง โยโฮ
ขี้โม้
เขาเก่งมากๆโอ้โห
ขี้โม้อ่ะ ขี้โม้ว่ะโอ้ยเหม็นเหม็นเหม็นคนขี้โม้เหม็นคนขี้โม้
งั้นไปเถอะ งั้นก่อนอื่นเราจะมานั่งหาปุ่มกันนะครับทุกคนก็สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาหาปุ่มกันนะครับปุ่มพี่คิดว่ามันต้องอยู่บนต้นไม้
นะ ไหนดูดิจะเก่งจริงหรือเปล่า เอ๊ะ มุกเก่ามุกซากมุกซ่อน
ก็นี่แหละแมปมันก็จะสร้างแบบว่าบนต้นไม้อะไรอย่างนี้
เหรอ
นี่ไงเจอแล้วโอ้โห easy โอ้เขาไม่อยากจะบอกว่า map ก็ยากพี่เขาก็ปรับเซียมาแล้วอีกอย่าง map นี้มี30เลเวลโอ้โหเลเวลแรกก็โคตรง่าย
อ๋อเหรอ เอ้ย เจอ
ฮะ
อีกแล้วอ่ะเราเจอน้องอีกแล้วอ่ะ
น้องแพนด้าแต่มันดูมันกินดิอ่ะเจาะเจาะ
ใช่ แต่ว่ามันไม่ทำไมมันกินมันเงยหน้าอะเธอ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้เขาจะหาปุ่มก่อน เท่าที่เขาคิดว่า
อ่ะ
มันจะอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งบนต้น
เธอมาดูตรงนี้สิ
อะไร
นี่ นี่ ตรงนี้
มันเขาว่ามันคงไม่ได้หาง่ายตรงนั้นหรอกเธอเขาว่าการหา
เปล่าไม่มีอะไร อยู่บนต้นไผ่อะ
อ้าว
ฮะฮะฮะอะไร
เธอ
อะไร
ทำมานี่เธอมานี่เธอดูนี่เธอเข้าไปข้างใน
อะไร อะ
เฮ้ย โห
อ้าว
เธอเจอปุ่มแล้วเหรอ
เจอแล้ว
โอ้โห ตอนขนาดนี้ให้ตายเถอะแล้วก็จะหาเจอวะโอ้โหว่าทำไมมาถึงยาก
นั่นสินะ ว่าแต่อ๋อตอนนี้เกือบใส่ผิดที่ซะแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
โอเค อันนี้คืออะไรอ๋อเต้นระบำ บำระบำชาวเกาะอภัยรอสนอจับใจ
ปั๊ม เนาะสนุ กระจายอะสายน้ำลง
น้ำหลั่นไหลอะสายน้ำหลั่นไหลอะตอนนี้
ไหล กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
กระทะหาดทรายยังคลื่นคลื่น
เหรอ
เราจะเคลียร์พื้นที่ให้หมดแล้ว
อืม มันก็ต้องอยู่ในหิมะอยู่แล้วอ่ะไม่งั้นก็จะให้หิมะมาทำไม
มันไม่ได้หิมะเดี๋ยวมันคือเมฆปะเมฆมันคืออยู่ในเมฆ
จริงไหม
เชิบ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 
อ๋อ เมฆอะไรมาอยู่บนดินบนนี้อ่ะ
เฮ้ยเธอเจอแล้วเจอบันไดแล้วไอฮีฮีฮี
เฮ้ยเธอ
มีไหม
อืม
เอาเธอเอา
เอ๊ะ
เธอทะลุไปได้ยังไงอะ
เธอดันเขาเข้าดินเลยอ่ะ
เฮ้ยเธอ
ตามมาทำไม
มันมีกล่องด้วย อ้าวไม่มีของเหรอ
เอามาแล้วนี่ไงเอามาแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ ก็ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยอะครับ
นี่เขาเรียกว่าซ่อนในซ่อน
แต่เขาจะ
ซ่อนในซ่อนอีกทีหนึง
แต่เขาตอนนี้โอ้ฮะ เธอโอ้ซ้ายขวาหน้าหลัง อ๋อ อย่าบอกนะให้เราต้องมานั่งหาไปเรื่อยๆแบบนี้เหรอ
นั่นดิ
เธอซ้ายเขาขวาเอง
ได้
ลำบากใจอีกแล้ว
อันไหนซ้ายไหนขวา
อ๋องั้นเธอซ้ายแต่เขาขวาเอง
แล้วไหนซ้ายไหนขวา
อ้าวก็นี่ไงซ้ายโน่นขวาอยู่นี่
อ๋อ งั้นก็ไปทางซ้ายละกัน
นั่นมันทางตรงหาไปเถอะงั้นเขาช่วยหาก็ได้ เธอ
อ่ะ
เฮ้ยเจอกล่องอ้าวเจอปุ่มแล้ว อ้าวอ๋อ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นอ่ะ
เจอเขารู้แล้วว่าทำไม
อะไร
แสดงว่าในนี้มันไม่มีปุ่มมันหลอกเรานี่หว่าแต่พอดีเขาซุ่มซ่าม
เธออะคนชี้ทางเลยเดี๋ยวให้หาซ้ายขวาเนี่ย
ถ้าเขาซุ่มซ่ามอะหาปุ่มกันดีกว่าเขาว่านะมันปุ่มมันอาจจะอยู่แบบในรูๆแบบนี้เว้ยมันอาจจะอยู่ในตามรูๆ
เหรอ เหรอ
เชื่อเขาเถอะ
ทำ รู้เลยเหรอ
นี่ไงอ๋อเธอ
เฮ้ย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 เออเออ
เรียบร้อยมีเสียงปริศนาเสียงสุดท้าย <laughs> ไม่นะ เฮ้ยเจอแล้วเขาเจอปุ่มแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้เอง
ไหน
อ๋อไป
อ๋อ เฮ้ยทำไมมันเล่นมุกซ้ำมุกซ้อนมุกเดิมๆเนี่ยโอ้
โอ้เธอเขาหนาวเธอเขาหนาวโอ้หนาว
แล้วจะลงไปในน้ำทำไมล่ะถ้าหนาวอ่ะ
หนาวหนาวไปแอบไปถ้ำแอบไปถ้ำเธอเข้ามาเธอเข้าบ้านเข้าบ้าน
เออเข้าบ้านเราต้องเข้าบ้าน เข้าบ้านโอ้ยกอดกันกอดกันกอดกัน
ไม่กอดมันเกี่ยวอะ
เออ
เอาอีกแล้ว
นี่ไงล่ะสมน้ำหน้าอ่ะ
อ๋อเจอปุ่มอีกแล้วเธอ
ไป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 อย่าอย่าอย่าเขาไม่ขึ้นเขาไม่ขึ้นเออ
อะไรของเธออะเฮ้ยมันง่ายยังวะ
เขาไม่อยากให้เธอขึ้นไงก็มันมุกซ้ำมุกซ้อนน่ะเธอก็หาง่ายสิทำเป็นพูดเธอหาเลยนะเดี๋ยวเขานั่งรอตรงนี้แหละนั่งกินไก่รอ
เธอช่วยกันนะเธอมันอยู่คนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะเธอต้องมาช่วยเขา
ไม่ช่วย
ไม่ได้
ไม่ช่วย
ไม่ได้เขาโกรธแล้วนะ
ไม่ช่วยไม่ เออเฮ้ยอย่ากดนะอย่ากดเขานะอย่ากดเขานะ
โกรธแล้วนะ โกรธแล้วนะ
เออ
โกรธแล
เออ้
วโกรธแล้ว
เออเออ
โกรธแล้ว
อย่าไม่ดูไม่ดู
อย่า
เออ ไม่เอาแล้วช่วยดีกว่า
ไปหาปุ่มเหอะหาปุ่ม
เออ
อะไร
เฮ้
เอ้า
เฮ้
เธอเจอปุ่มอีกแล้วมันอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่
โอ้ยปุ่ม
โอ้ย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 
มันจะไปสร้างแมปมาทำไมอยู่ในถ้ำแบบนี้เธอปักดีๆนะ
นะคะดูอุ้ยเธอ
โอ้โหเรารวยแล้วเธอ
เราเขามีแผนชั่วว่ะ
เรารวยแล้วเรารวยแล้วโอ้โหเรารวยแล้ว
ใช่ มารีบรีบขุดรีบขุดแร่กันเออ เออ
อะไร
บางทีแร่มันก็เก๊เหมือนกันนะ
จะบอกว่ามีปุ่ม
ใช่
นั่นไงโอ้โหยังไงมันง่ายขนาดนี้มันเนี่ยเขาไม่อยากจะพูดเลยแม่งโคตรง่ายเลย
เออรีบ ไปคาลิงก่อนนะไปคาลิงก่อนนะ
เขาว่ามันอยู่ ตรงกลางมุดไม่ได้อะ มุดตรงนี้มุดไม่ได้เฮ้ยมีกล่องในนี้ด้วยอ้าฮ่าเจอกล่อง
เป็นแล้วเหรอ
โอ้โห
ไม่ไม่เอาไม่ออก
อะไร
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
เธอจะไม่ให้เขาออกไม่ได้นะเพราะว่าเขาคือยมโทษ
ใช่ไม่ออกเออ
โกรธแล้วนะอย่า
เออเอ้ยไม่กดไม่กดไม่กดมาออกมาออกมา
โกรธเปล่า เฮ้ยไม่ใช่หมา
ออกมาออกมา <laughs> อ๋อเหรอ
ป้าหาปุ่มกันเธอดูนี่เธอดูนี่อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
เหรอ เขาว่าไม่ใช่นะ
เชบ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 
เขาว่าไม่ใช่นะ
อะไร
ไปแล้ว
เจอแล้วเหรออยู่ตรงไหนอะ
ไปแล้ว เจอในน้ำผึ้ง
อ๋ออ๋อเธอเจอไวยังเลยอะ
เออเก่งแย่
เฮ้ยเธอแพท
เฮ้ย ตรงนี้มันจะซ่อนตรงไหนวะเนี่ย
นี่ แดนแดนแดนโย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 
เออเยอะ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 เออ
เจอแล้วเหรอ
เออ ไม่เออเออช่วยเราด้วย
อ๋อไม่มี อะไร
โอ๊ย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  เปล่า
เอาเจอกล่องเจออีกแล้ว
จ้ะค่ะโอ๊ย เธอลื่นเหรอ
ใช่เจออีกแล้วออกง่ายมากเลย
อะไรอะ เอออย่างเงี้ยโอ้โหย
เฮ้ยเธอ
มันมุดดินเลยอ่ะฮะ
โน่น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 ขับไปก่อนละกันนะไอฮิฮิฮิ
เฮ้ย ไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกเธอเชื่อไหมล่ะเธอเดินหลอกมุกนี้มาซ้ำซากแล้วนะ
เธอเชื่อเขามันมีให้กระโดดแบบนี้มันก็ต้องมี
ไม่ มันไม่มีเธอเดินหลอกไว้
มันมี มันมี
ไม่
มันมี
ไม่มี
มี
ไม่มี บอกว่าไม่มีไง
อ้าวไม่มีจริงๆด้วย
เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อ
โกรธแล้วนะ
ไหม
อาฮ่าฮ่าโกรธเจ้าของแมปนี้อ่ะ
เปิดใคร นั่งอ่านหนังสือดีกว่า
เธออย่ามาอู้ช่วยกัน
เฮ้ย โอเคโอเค
เธอจะมาอู้แบบเอ๊ะเจอกล่อง นี่ไงเจอแล้วอ๋อเป็นไงแก้ข่าว
อืม เป็นแล้วเหรอ
มันเรียกว่าแก้ข่าวเจ็บ ไอ้
<laughs>
เดี๋ยวดู
อืมดูความพยายามของคนเรานะฮะอืม
ชึบ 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 นี่เธอดูนี่อะไรนะปึ๊บเจอเราผ่านด่านแล้ว เย่เราผ่านด่านแล้วเชิบ
เออเธอเขาถามเธอจริงๆนะ
เขาว่ากล่องมันต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเลย
เธอเขาถามเธอจริงๆนะ
เอ้ยอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยเย่แกเขาเจอแล้ว
เธอคะ
อะไร
เธอคะ ถามจริงๆนะ
อะไร
กินยาผิดขวดหรือว่ายังลืมเขย่าคะ
แล้วด่านนี้ ด่านนี้เขาว่ามันน่าจะอยู่ในบ้านแหละว่าไงไม่มีคนอยู่ในบ้านด้วย
อ๋อ ไหนคนไหน
เธอนี่นึก
เอ้ยนี่มันกิ๊กเขาเองแหละเธอ
กิ๊กเธอเหรอ
ได้
กิ๊กเธอเหรอ
ได้
ไปตายซะเถิด ไป
ไม่ตายหรอกนี่นอนดีกว่า
งั้นก็ดูกับกิ๊กไปละกายเข้าไปละ
ฮะไม่เอาขอโทษเราจะไม่มีกิ๊กอีก
ไม่อะไม่คุยไม่คุยละไม่คุย
แล้ว โอ้นะโอ้นะโอ้
ไม่คุยไม่คุยไม่คุยแอบหลังคาละแอบ
เย้ขอโทษขอโทษอย่า ทิ้งเขาไว้เขาหยอกเล่น
แล้วเจอกล่องอะไรวะ อ้าวเจอมีปุ่มด้วย <laughs> ไปแล้วหนีไปแล้ว
เออไม่เอาอย่าทิ้งเขาไว้
ไปแล้ว ไม่ไปไม่คุยละเชื่อ
อ๋อเขาหยอกเล่นหนูวันนี้โอ้
เจอ
อ๋อขอโทษนะคะ ขอโทษนะ
อะไร
ไม่ใช่กี้เขาหยอกเล่นนั่นแค่คนทำสวน
อ๋อคนทำสวน
ใช
คนทำสวนหน้าตาเหมือนคิวเลย
่ ใช่
เอ้าเธอโปรปะเนี่ยเธอแป๊บเดียวเธอก็รู้แล้วอะ
เอ๊ะ
ไปเร็ว ไปกันเร็ววางปุ่ม
เอาไปเปิดเอง
กลัววางพลาดเหรอ
ได้
ไปนั่งหาปุ่มเดีย
อุ้ย
เธอมันมีเตียงด้วยแล้วทำไมมันต้องมี 3เตียงวะ
นั่นนอนดีกว่า ก็พ่อแม่ลูกไง
อ๋อ นอนละ
<laughs> ไปนอนกับกิ๊กหนึ่งคนเอ้ยนี่เนี่ยเหยียบหน้าเหยียบหน้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอทำไรอ่ะ
เหยียบหน้า หน้า
เธอกวนละมันเหยียบนงเหยียบหน้า
แล้วเท้าก็ไปเหยียบโคลนมาด้วยหน้าเธอจะไปด้วยโคลนตอนเนี้ย
ไม่ใช่ละหาปุ่มเหอะเธอเสียเวลาอะไร
ไปดีกว่าซ่อนแอบดีกว่าเราจะซ่อนแอบกับเธอ
จะบอกแล้วเธอก็เจอปุ่ม
แหม
เธอไม่เจอจะเจอปุ่มไปอะไรขนาดนี้ฮะก็ยังไม่ทันหาเลย
อืม <coughs> เขามีอะไรจะบอก
ว่า
เขาติดโควิด
ไม่เป็นไร เขาก็เป็นเหมือนกัน
อ้าวทำไมอ่ะอ้าว
เขาก็เป็นเหมือนกัน
โอเคตัดโผ เศร้า โอ๊ย
เฮ้ยอะไร
เจอแล้ว
เฮ้ยตรงไหนอะ
นี่
อ้าว
โอ๊ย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 
อะไร
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ขึ้นมาทำไมเธอเจออีกแล้วมุดไปแล้วไม่ใช่หรอ
ฮะ
ฮะ
เธอพูดไปแล้วว้ายเธอสับเข้าเธอสับเข้าเธอไม่รอบคอบ ว้ายเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเธอระวัง เฮ้ยมันมีดาบด้วย
เฮ้ย
จะบอกให้เราต้องฆ่ามัน่
นี
จัดการเลย
เรา
ยาคาเมคาเม
นี่ อา
ปานวาลีรูปแบบที่หนึ่ง
ปานวาลี
ยา ตายซะเถิด
เจ้าจับเลยเออเฮ้ย
อะไร
เราฆ่าบอสแล้วเราได้ปุ่มเด้อ
แล้วก็เอามาปุ่มเลยเย่
เอาเขาฆ่าเธอไม่ได้อ่ะ
ฮ่าฮ่าเธอไม่วันฆ่าเขาได้เพราะเขาคือก๊อช
เฮ้ยคุก
คุกมีไว้ขังเธอไงเธอเข้าไปเลย
โอเค โอเค เขาก็จะนอนข้างใน ไปสบายหาไปเลยนะปุ่มอ่ะหาไปเลยนะปุ่มเขาจะนอนอยู่ตรงนี้แหละ
โอเคได้ ฉันเธอโอ้เธออย่าโอ้ดิเธอช่วยกันหาดิ
เฮ้ย โอเคช่วยกันหาช่วยกันหา
เจอปุ่มไหม
เออ เจอแล้ว เจอ
อะไร
ปล่อยเขาออกไป
ไม่ไป
ปล่อยเขาออกไป
เด็กดื้อก็จะอยู่ในนั้นแหละไปเถอะคนเดียว
ปล่อย เฮ้ยเออก็ไม่มีปุ่มก็ไม่มีปุ่มไปประตูต่อไปอ่ะเออ
เอามาเอามาเอามา
<laughs>
เอาอย่าปุ่มมา
ให้รู้จะบ้างไหวไม่ไหว
เธอ มาดูนี้ดิมันข้างในนี้มันมีอะไรไม่รู้อะเขาเห็นอะมันมีนอกจากปุ่มด้วย
ฮะ ไหนอ่ะ
ไปแล้วชิง
เออ
เธอลาก่อนบ๊ายบาย
ปล่อยเขา ปล่อยเขา ปล่อยเขาได้ นี่
ไปเร็วเธอตามมา
ไหน ไปไหน
ตอน เราจะมาเป็นทีมชาติกันเตะบอลเลย
ทีมชาติ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเตะ
อะไรก่อน ไง
ดี
ไม่เอาไม่เอานี่เอาลูกบอลนี้ก็ได้
เดาะ เธอเราเขาจะมาเดาะบอล
นี่เขาเข้ามาอยู่ในประตูแล้วเลย
นี่
เย้ชนะแล้ว
ไม่ใช่ละมาหาปุ่มแล้วเธอเขาว่ามันน่าจะอยู่ในรูนี้มันจะอยู่ไหนได้นอกจากสีขาวนี้หรือว่าอยู่ในโกย่อย่อย่อ
อ้าว โอ๊ะ
เธอเจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
ทำไมเขามาแล้วเราไม่เจอวะ เปิดประตูเลย
ไว้มันไม่มีดวงอะนะเออ
ไปเธอนี่คืออะไรมันคือเต็นท์เธอ
เต็นท์เหรอ
ใช
ไหนเต็นท์อะเข้าไปนอนกันเถอะ
่
ง่วง
นอนเอ้ยเจอกล่องไม่มีไม่หาปุ่มไงเผื่อจะเจอไง
เธออย่าโดนไฟไหม้ปะ
อะไร ไม่โดน
อืม
นี่เขาคือราชาไม่มีวันตายฮ่าฮ่าฮ่า
เหรอ
ข้าคือราชาที่ไม่มีวันตายฮ่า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 1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
11
อ่ะ1 บวก 2เท่ากับเท่าไหร่
12
3 บวก 4เท่ากับเท่าไหร่
34
นี่เจอปุ่มแล้ว
ไหน
ง่ายๆอยู่ตรงข้างบน
อ๋อ
แล้วก็ 5 บวก
อ๋อ
5เท่ากับเท่าไหร่
10เฮ้ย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 อ้าอ้า
อะไร
อ้า ช่วยด้วยช่วยด้วย
เธอออกมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ออกไปไม่ได้
เธอออกมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ได้แล้วเขาจะช่วยปิดตวิก
เจอ
ปิดตวิก
เจอช่วยด้วยช่วยด้วย
ปิดแล้วหมดแล้ว หมด
มันไม่หมุนมันไม่หยุดหมุนนะ
นี่ไง
อ่ะ ว้า
ถ้าเธอกดตรงเนี้ยมันจะ นี่
ไหน
มันจะติด นี่มันจะเป็นอย่างนี้
เหรอ
ช่วยด้วยเธอ เธอปล่อยเร็ว
มันกดตรงไหนอะ
ตวิกตรงโน้นตรงโน้นตรงนี้ตรงโน้นตรงโน้น โอเค
เขาได้ปุ่มแล้ว
เธอเข้าไปข้างในเธอเข้าไปข้างใน
ทำไมอ่ะ
เธอเอาปุ่มมาให้เขาก่อนเอาปุ่มมาเอาปุ่มมาเขาจะเล่นมายากลให้เธอดู
เนี่ย เป็นอะไร เออ
ลาก่อนไปแล้ว
ไม่เอา
ลาก่อนอย่าฮ่าฮ่าฮ่า
เธอ
อะไรไปละ
เขาจะเป็นเครื่องบินอยู่แล้วเขาจะไม่ใช่คนแล้ว
บิน รอดไปเลยซูเปอร์แมนฉันทำได้รอดไป
เออ
โอเคโอเค
ไป
พอแล้ว
หมดแล้วนะ
เขาวงกต เจอปุ่มแล้วโอ้โหเจอปุ่ม
เออแล้วเจอทางออกหรือเปล่าล่ะ
เหมือน hack map
อืม
ดิ
อืม
เจิบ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 อ่าฮ่าโอ้ยตกใจหมดเลย
เนี่ย ไม่ใช่ผีฮัลโหล
พอละ เธอด่านสุดท้ายแล้วด่าน30แล้ว
ได้ เจอตรงนี้มี
มีอะไร
แงะ แงะ เห็นไหมเขารู้คุณไกลเขารู้คุณไกลลงมาใส่น้ำสิ
อะไร โอเคหาปุ่ม
พวกนั้นเถอะมีกล่องหลายกล่องเธอเขามีอะไรจะให้ฟัง
ว่าเธอตดเหรออุ้ยเหม็น
ได้
เหม็น
เฮ้ย
อ่ะเอื้อเอื้อ
เฮ้ยเธอเฮ้ย
ทุเรศ ทุเรศเอื้อ
โอ้แค่นี้ทำเป็นรังเกียจใช่ไหม
เธอตดจริงเหรอ
บ้าปอบปากเฉยๆ
เธอเข้ามาข้างในได้ไงอ่ะ
อืม เอ้าก็มันเหม็นตัวเองแล้วมันมึนเข้ามา
มันเป็นตดตัวเองไหนบอกว่า
<laughs>
ไม่ได้ตดจริงเธอตดจริงไหมเนี่ย
อะไรไม่จริง
เขาว่าเธอตดจริงแล้ว
ไม่ไม่ <laughs> เอาไป
เอามาเยอะมาเธอดูนี่
นะ
เธอรู้จักเกมไหมที่เปล่าที่มันจิบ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 อะ โอเคเกมนี้แหละ ไปกันเถอะเราชนะแล้วเย้กินเค้กไอติม
เฮ้ยกินเค้กกินเค้กเออเฮ้ย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้พี่เฟี้ยวแล้วก็พี่วิวก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับง่ายเกินโอ้เจอกันครับ
โอ้ ยยังกินเค้กไม่หมดเลย
โอ้โห อย่ามาติดหวานแถวนี้เข้าใจไหมเขาไม่ชอบ
แล้วเธอไม่หวานกับเขาเหรอ